大家好สวัสดีค่ะปภาอรสอนจีนวันนี้กับ H S K หกวันละคำ สำหรับวันนี้คำว่า 悲哀 bēi'āi อยู่ใน H S K หก เป็นคำคุณศัพท์ แปลว่า โศกเศร้า หรือ เศร้าสลด หรือ สลดหดหู่ เรามาดูประโยคตัวอย่างกันค่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง他给我讲了一个悲哀的故事。他给我讲了一个悲哀的故事。เขาเล่าเรื่องราวที่โศกเศร้าให้ฉันฟัง และตัวอย่างที่สอง他对自己的失败感到悲哀。他对自己的失败感到悲哀。เขารู้สึกโศกเศร้ากับความพ่ายแพ้ของตัวเอง แล้วกลับมาพบกับ H S K หกวันละคำกันต่อในวันพรุ่งนี้นะคะ เจเจียน